ถามกันมามากตังจีคืออะไร หรือตังโจ่ยคืออะไร สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมธนากรตันอาวัชนการซินแสมังกร ถามกันมามากตังจีคืออะไร หรือตังโจ่ยคืออะไร จริงๆในสมัยก่อนคนจีนนะครับ วันตังโจ่ยหรือตังจีนั้นเป็นศาสตร์ก่อนที่จะสิ้นปีสมัยนี้ ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในสมัยก่อนนั้นเป็นวันขึ้น วันส่งท้ายปีเก่า แล้วต้อนรับปีใหม่ในวันรุ่งขึ้น เหมือนกับเอ่อเป็นวันตรุษจีน เป็นวันไหว้วันตรุษจีนนั่นแหละครับ ให้เรานึกว่าวันตังจีหรือตังโจ่ยนั้น เป็นวันปีใหม่ของคนสมัยโบราณ แล้วคนที่จะฉลองได้ก็เฉพาะพวกขุนนางถามว่าเพราะอะไร ตังโจ่ยหนาวมากครับ ในประเทศจีนนั้นหนาวจนตัวสั่นออกจากบ้านก็มีปัญหา ฉะนั้นมาถึง องค์ฮ่องเต้องค์หนึ่งอ่ะผมก็ไม่ได้จำไม่ได้ครับ องค์นี้ท่านก็ขอเปลี่ยนแปลง จากฤดูหนาวกลายมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ เป็นปีใหม่แทน ตรงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้น ความหมายเดิมมันก็คือ วันปีใหม่รุ่นเก่า แต่ในทางวิชาดวงชะตาจีนบางท่าน เงาของมันมาแล้วครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีนี้ เงาของกระต่ายมาแล้วนะครับ บางท่านที่จะเจอเหตุรุนแรงในปีหน้า มันก็จะกระทบให้เห็นก่อนว่านี่เซิร์ฟเซิร์ฟในปีหน้าคุณจะเกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่าเงา บางท่านก็หยิบตัววันนี้เลยเป็นปีนักษัตรใหม่ แต่ผม จากการคำนวณหรือจากบทพิสูจน์ การอ่านดวงมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยบอกว่าเป็นแค่เงา คนก่อนโบราณ เป็นหน้าหนาว เขาก็เลยทำขนมบัวลอย อุ่นๆนะที่เรียกว่าอ่างเอี้ยนะครับ บัวลอยอุ่นๆแดงๆเป็นขนมข้าวเหนียว ขนมข้าวเหนียวเนี่ยมันกินอร่อยหวานๆแล้วอุ่นทำให้ร่างกายอุ่น การเลี้ยงสังสรรค์ภายในไหว้ถือโอกาสไหว้เจ้ากันหมดนะครับ คนจีนก็ถือโอกาสไหว้เจ้า วันสำคัญลูกหลานมาเจอกัน ก็ไหว้เจ้า โดยเฉพาะวันตังโจ่ยนั้นเขาก็ ทำขนมบัวลอยแจกกัน ส่วนเจ้าอย่างอื่นเราก็ไหว้กันเต็มที่ปกติแต่ที่ไฮไลท์คือขนมบัวลอย จึงมีสาวๆรุ่นหลังๆนี้ ไม่ยอมกินขนมบัวลอย เพราะว่าถือว่าต้อนรับปีใหม่แก่ไปหนึ่งปีไม่ยอมแก่นี่คือมุกที่เขาพูดเล่นกัน อ่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคำถามที่คุณบอกว่าตังโจ่ยหรือตังจีนั้นคืออะไรคือวันปีใหม่คนรุ่นเก่า อ่า สองบัดนี้เปลี่ยนไปแล้วแต่ยังคงไว้ เพื่อศาสตร์ของการไหว้เจ้า ยังคงอยู่ แต่คุณทำตามดีนะครับถ้าสมมุติว่าคุณ ในปีหน้า จะชงไม่ว่าปีชงเดือนชงวันชงเวลาชง เท่ากับเราได้ทำบุญไปก่อน มันจะเบาเป็นการเตรียมตัวขึ้น นี่คือศาสตร์ตังโจ่ยที่ทุกคนอยากรู้ มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ